เรื่องของการซอยเหลือแรงงานไทยที่เป็นงานอิสราเอลครับส่วนหนึ่งคือการพยายามที่จะให้อพยพกลับ
ค่ะ
และบางส่วนอาจจะยังมีเรื่องของเหตุผลความจำเป็นส่วนบุคคลนะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่หรืออาจจะคิดว่าบางพื้นที่อาจจะได้รับผลกระทบกับบริเวณทางกลับ บางส่วนที่เป็นความห่วงใยอยู่นี่คือบางส่วนถูกจับตัวเป็นตัวประกันอยู่ ทางคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรครับก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวแรงงานอิสราเอลที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีที่เสียชีวิต บาดเจ็บ สูญหาย และถูกจับตัวเป็นตัวประกันนะครับทั้งมีเรื่องของการห่วงเรื่องเงินเยียวยาซอยเหลือกันนำกรณีสามีภรรยาบ่ได้จดทะเบียนสมรสกันนำครับ นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวของขับประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน พร้อมด้วยรองประธานคณะกรรมาธิการ และที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการแรงงาน ได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจกับครอบครัวแรงงานชาวอุดรธานี ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอล และได้รับผลกระทบจากการสงครามที่ประเทศอิสราเอล จนเหตุให้เสียชีวิตบาดเจ็บ และถูกจับโตเป็นโตประกันครับ โดยได้พบปะเยี่ยมให้กำลังใจนายพรชัยอ่างแก้วพ่อของนายอนุชาอ่างแก้วที่ถูกจับโตเป็นโตประกัน นางนิพารัตน์แม่ของนายพิรุณท่านนพิมพ์ นางสุดาแก้ว ขออภัยครับนางสุดาเทศแก้วภรรยาของนายดอนธีรพงษ์กลางสุวรรณชาวบ้านหนองบัวแดงรวมทั้งญาติและครอบครัวอีกหลายครอบครัว พร้อมกันนี้ทางคณะกรรมาธิการการแรงงาน ได้มอบเงินซอยเหลือกับทุกครอบครัวที่เสียชีวิต บาดเจ็บ และถูกจับเป็นโตประกันนำครับ
ด้วยทางคณะกรรมาธิการการแรงงานนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากภาวะสงครามที่ประเทศอิสราเอลนะคะ เพิ่นก็มาฟังความคิดเห็นจากครอบครัวที่ประสบอยู่บ่ว่าสิมีอ่าบ่ว่าครอบครัวที่มีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บสูญหาย หรือว่าถูกจับเป็นโตประกันนะคะ โดยเท่าที่รับทราบข้อมูลของครอบครัวผู้เสียชีวิต เพิ่นเป็นห่วงเรื่องเงินเยียวยาที่ทางการอิสราเอลสิมอบให้แก่ภรรยาบุตร หรือว่าพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตสิได้รับหรือบ่ในส่วนนี้นะคะ หากสามีภรรยาบ่ได้จดทะเบียนกัน อาจจะบ่ได้รับเรื่องเงินตรงนี้ เรื่องนี้มีข้อชัดเจนก็คือทางอำเภอเพิ่นสิออกหนังสือรับรองให้นะคะว่าทั้งคู่นี่เป็นสามีภรรยากัน มีบุตรนำกันก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกับทำบัญชีเครือญาติ โดยทางราชการสิลงนามรับรองให้และทางการอิสราเอลเขาก็สิยอมรับก็สิได้รีบรวบรวมส่งไปยังประเทศอิสราเอลเพื่อให้พิจารณาเรื่องเงินซอยเหลือโดยเร็วค่ะ